กระบะ 4 ประตูยกสูง แกร่งทนพร้อมลุย เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบปรับด้วยไฟฟ้า ดีไซน์ทันสมัย ให้ไฟหน้าแบบ LED Multi-Factor พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ LED เอกลักษณ์เฉพาะ Ford Next Gen ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว บันไดเหยียบข้างกระบะท้าย ขึ้นลงสบาย ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 6 จุด ระบบช่วยเหลือโทรฉุกเฉิน กล้องมองหลังขณะถอยจอด พร้อมระบบความปลอดภัย ABS EBD ESP ALA ROM พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง หน้าจอมัลติทัชขนาด 10.1 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อบลูทูธและระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 4A
ค้นหาเพลงของคุณบนอุปกรณ์ของคุณ และเลือกเมื่อพบ
ลำโพง 6 ตำแหน่ง หน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดแบบสี 8 นิ้ว
ทั้งหมดที่คุณฟังมานี้ และนี่คือกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่น XLS เกียร์อัตโนมัติ ราคา 899,000 บาท เราไม่ขาย เราขายเพียงราคา 789,000 บาท รับรถเพียง 3,000 บาท นั่นคือการจ่ายมัดจำป้ายแดงแล้วคุณก็ยังได้เงินคืน สนใจทักเลย ทักมาคุยกันก่อนนะคะ